หลายเหตุการณ์ในอดีต ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย ล้วนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ครั้งนี้ก็เช่นกัน มีเรื่องราวมากมาย ที่เราได้เรียนรู้ เราปรับตัว และสร้างวินัยที่ดีให้กับตัวเอง เรารู้ว่าการดูแลตัวเองจำเป็นมากแค่ไหน เรามีความใส่ใจคนอื่น เหมือนกับที่ใส่ใจตัวเอง เราได้ใช้ปัญหาที่เกิดขึ้นคิดค้นสิ่งใหม่ๆ เราได้ค้นพบศักยภาพบางอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่ในตัวเอง เราได้เห็นว่าการทำเพื่อคนอื่นมีคุณค่าและยิ่งใหญ่เพียงไหน สิ่งเหล่านี้เองทำให้เราเชื่อว่า ต่อให้โลกใบนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอีกสักกี่ครั้งเราทุกคนจะผ่านมันไปได้และถ้าเรายังปฏิบัติต่อไปอย่างต่อเนื่องสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็น ชีวิตวิถีใหม่ของเรา
ลักสเก็ตช็อปจันทบุรี จำหน่ายสเก็ตบอร์ด อุปกรณ์ป้องกันและเสื้อผ้าแนว street คอลเลกชันใหม่ๆ มาตรฐานสากล แห่งแรกในจันทบุรี นอกจากนั้นยังมี fingerboard park และ mini ramp ไว้คอยบริการนักกีฬา extreme ลักสเก็ตช็อปตั้งอยู่ถนนพญาตังซอยเจ็ดข้างปั๊มน้ำมันเชล เลยโลตัสเข้าซอยมา ร้านอยู่ขวามือ เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จะเปิดบริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่ม ส่วนเสาร์อาทิตย์เปิดบริการ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าทุ่ม ลักสเก็ตช็อปจำหน่ายสเก็ตบอร์ด อุปกรณ์และรับสอนโดยเทรนเนอร์มืออาชีพ โปรโมชั่นฉลองเปิดร้านใหม่ เพียงท่านกดไลค์ กดแชร์ เช็คอินโชว์ รับส่วนลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อณลักษณ์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด เจ็ด สอง แปด และน้องจูน ศูนย์ หก สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด ห่อหมกนมสดจ้ ห่อหมกนมสด ห่อหมกปลาน้ำดอกไม้สูตรใช้นมสด รสชาติหวานมันกว่าเดิม จัดโปรโมชั่นสู้ภัยโควิดเพียงราคาห่อละ สิบ บาท ซื้อหน้าร้าน ห้า ห่อแถมฟรี หนึ่ง ห่อ สำหรับลูกค้าที่สนใจ สามารถสั่งออเดอร์ห่อหมกนมสด หรือมารับเองได้ที่หมู่บ้านทรายทอง เลขที่ หนึ่งร้อยสิบสองทับห้าเจ็ด ตรงเข้ามาเกือบสุดซอย บ้านอยู่ขวามือ อยากกินห่อหมก ขอให้นึกถึงเรา ห่อหมกนมสดปลาน้ำดอกไม้ จันทบุรีมอบแนวทางมาตรการส่งออกผลไม้คุณภาพ แก่ผู้ประกอบการล้งผลไม้ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภค ว่าสะอาดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ซาเล้งพ่อเฒ่าวัย หกสิบสี่ ปีซิ่งลงเนิน เสียหลักพุ่งชนรถตู้รับส่งนักเรียนเสียชีวิตคาที่ ติดตามข่าวนี้และข่าวอื่นๆได้ใน My News สวัสดีค่ะ พบกับ My News นะคะ ประจำวันอังคารที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสุนันทาบำรุงสวนนะคะ ในส่วนของการเรียกความเชื่อมั่นกับผลไม้ที่กำลังเริ่มออกสู่ท้องตลาดนะคะ ตอนนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ในส่วนของประเทศคู่ค้านะคะ ก็ยังคงมีความกังวลใจ เพราะว่าต้นทางการผลิตผลไม้นั้นอยู่ในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ว่าวันนี้นะคะ ชาวสวนและผู้ประกอบการได้สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ประกอบการและก็ผู้บริโภคแล้ว เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงในรายละเอียดกันนะคะ ขณะที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี คุณผู้ชมคะ ดีขึ้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เราไปติดตามชมกันค่ะ ข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี วันนี้ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ส่งผลให้ยอดในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นี้ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี มียอดสะสมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ราย ทั้งหมดนะคะ รักษาหายจนกลับบ้านหมดแล้วนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งรายเท่านั้นที่เสียชีวิต และในตอนนี้ค่ะ จังหวัดจันทบุรีนั้นก็ยังคงใช้แผนเดิมนะคะ นั่นก็คือการคัดกรองแบบเอ็กซเรย์เชิงรุก เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดกลุ่มเสี่ยงในชุมชน ค้นหาผู้ติดเชื้อมาทำการรักษาหยุดการแพร่ระบาด ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ดีขึ้นตามลำดับ ขณะที่ด่านตรวจคัดกรองระหว่างจังหวัดนั้นค่ะก็ยังคงบูรณาการร่วมกันของหลายๆหน่วยงานนะคะเพื่อที่จะคัดกรองผู้ที่จะเดินทางเข้าจังหวัดเพื่อเป็นการป้องกันและยับยั้งผู้ที่อาจจะนำเชื้อเข้ามาสู่จังหวัดได้นะคะโดยผู้ที่จะเดินทางเข้ามาในจังหวัดจันทบุรีนั้นจะต้องลงไปตรวจคัดกรองนะคะตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายมีการเช็คในเรื่องของการติดตั้งหมอชนะและไทยชนะ คุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้นะคะจังหวัดจันทบุรีก็ยังได้มีการประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อส่วนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่า สิบสอง วันแล้วนะคะที่จังหวัดจันทบุรีนั้นไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาโดยยังคงเดินหน้าเชิงรุกนะคะเพื่อยับยั้งและป้องกันการแพร่ระบาดต่อเนื่องค่ะ ที่ห้องประชุมพลอยจันทร์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดจันทบุรีเพื่อสรุปผลการดำเนินงานตามมาตรการป้องกันยับยั้งการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีซึ่งสถานการณ์เริ่มดีขึ้นตามลำดับหลังไม่พบผู้ติดเชื้อต่อเนื่องเป็นเวลา สิบสอง วันและจังหวัดได้มีการผ่อนคลายกิจกรรมบางประเภทนะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตตามปกติแต่ว่าต้องอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันที่เข้มข้นการดำเนินชีวิตแบบไม่ประมาท New Normal แต่ว่าในส่วนของสนุกเกอร์บิลเลียดสนามไก่ชนสนามกัดปลารวมไปถึงสนามฝึกซ้อมหรือว่าแข่งขันนั้นยังไม่อนุญาตให้ดำเนินการในช่วงนี้นะคะจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยในครั้งนี้มีวาระการประชุมเรื่องเพื่อทราบที่น่าสนใจหลายเรื่องเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการวัคซีนโควิด สิบเก้า แผนการคัดกรองเชิงรุกในสถานประกอบการการอนุมัติเงินทดลองราชการเชิงป้องกันและยับยั้งวาระการประชุมเรื่องเพื่อพิจารณาอย่างเช่นแนวทางการเฝ้าระวังเชิงรุกภายหลังผ่อนคลายมาตรการมาตรการผ่อนปรนของการอนุญาตให้เดินทางเข้าออกแรงงานต่างด้าวการขออนุญาตจัดงานบูชาดาวนพเคราะห์วัดเขตนาบุญญารามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนวทางการปฏิบัติเดินทางกลับประเทศของแรงงานต่างด้าวการขอผ่อนผันการใช้ช่องทางเข้ามาในราชอาณาจักรเฉพาะเพื่อการขนส่งสินค้าณจุดผ่อนปรนทางการค้าบ้านซับตารีและบ้านสวนส้มอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีเป็นต้น นี่ก็เป็นในส่วนของการประชุมนะคะเพื่อที่จะเดินหน้าเรื่องของการหยุดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีแต่ว่าชีวิตของพี่น้องประชาชนนั้นยังคงต้องเดินหน้ากันต่อไปนะคะกิจกรรมในหลายๆกิจกรรมก็มีการเสนอนะคะขอที่จะดำเนินการจัดขึ้นมาในส่วนนี้เองค่ะทางจังหวัดก็จะมีการพิจารณาเป็นรายกรณีไปนะคะถ้ามีการวางมาตรการอย่างรัดกุมนะคะและคาดว่า ก็จะไม่เป็นสถานที่หรือว่าเป็นแหล่งในการที่จะมีการรับเชื้อแพร่เชื้อได้ ทางจังหวัดก็จะพิจารณาให้ดำเนินกิจกรรมได้นะคะ ในส่วนของจังหวัดจันทบุรีค่ะ ตอนนี้เรื่องของผลไม้นะคะ ก็ต้องหยิบยกมาพูดคุยแล้วก็สร้างความเข้าใจกันให้มากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าในส่วนของมาตรการเรื่องของการส่งออกผลไม้คุณภาพนั้นนะคะ ทางจังหวัดเขาได้มีการเรียกประชุมเพื่อชี้แจง สร้างความเข้าใจแก่ผู้ประกอบการโรงบรรจุนะคะ เตรียมที่จะส่งออกผลไม้ ถือว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภค ที่ห้องประชุมบุษราคำองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ หก กรมวิชาการเกษตร ได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการผู้ประกอบการโรงคัดบรรจุผลไม้ภาคตะวันออก ฤดูกาล ฤดูการผลิตนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนายพิเชษฐ์วิริยะพาหะ อธิบดีกรมวิชาการเกษตร ได้มอบนโยบายในการส่งออกผลไม้และรับทราบปัญหาอุปสรรค แนวทางป้องกันแก้ไขปัญหา ที่จังหวัดจันทบุรีได้เตรียมสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภค ตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทาง บนมาตรฐานหลักความสะอาดปลอดภัย ทั้งการผลิตภายในสวนที่เน้นมาตรฐาน จี เอ พี และการป้องกันโควิด สิบเก้า การบรรจุหีบห่อและการคัดแยกของผู้ประกอบการส่งออกก็คือลงตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี และการป้องกันโควิด และสุดท้ายนะคะ การขนส่งและระบบโลจิสติกที่ต้องสะอาดทั้งภายในและภายนอกเช่นเดียวกัน เพื่อให้คู่ค้าและผู้บริโภคนั้นเกิดความเชื่อมั่นโดยในการประชุมค่ะก็เป็นไปตามมาตรการเว้นระยะห่างป้องกันโควิด สิบเก้า และแบ่งจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมออกเป็น สอง กลุ่ม สอง รุ่นด้วยกัน คือในส่วนของภาคเช้าก็จะมีผู้เข้าร่วมประชุม สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ในส่วนของภาคบ่ายนะคะ สองร้อยยี่สิบสี่ คน เพื่อที่จะสร้างการรับรู้และชี้แจงถึงแนวทางการดำเนินมาตรการต่างๆ ก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงของฤดูการผลิตผลไม้ในเขตพื้นที่ภาคตะวันออก ป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านการส่งออกผลไม้ ตลอดจนปัญหาผลผลิตด้อยคุณภาพส่งออกตลาด ซึ่งจะช่วยให้ผู้ประกอบการมีความเข้าใจในหลักเกณฑ์กฎระเบียบและขั้นตอนการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการตรวจติดตามเฝ้าระวังและควบคุมการส่งออกให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน นอกจากนี้ค่ะในการประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้กรมวิชาการเกษตรยังได้ให้ความรู้เรื่องของแนวทางการตรวจออกใบรับรองอนามัยพืชเพื่อการส่งออกหรือที่เรียกว่า ซี พี ขั้นตอนการส่งออกผลไม้ตามข้อตกลงพิธีสารการส่งออกผลไม้สดไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีน การปฏิบัติตามมาตรฐานมกส เก้าศูนย์สี่เจ็ด สองห้ ห้าหกสิบ ประกาศหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขต่างๆ รวมทั้งการดำเนินคดีกับผู้จำหน่ายทุเรียนด้อยคุณภาพ และสวมใช้ใบรับรองทางนี้เพื่อที่จะให้การส่งออกผลไม้ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สามารถส่งออกผลไม้ที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน จี เอ พี จี เอ็ม พี สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและประเทศไทยต่อไป และนี่ก็คือมาตรฐานนะคะของกรมวิชาการเกษตรนะคะที่ให้ทั้งชาวสวนและผู้ประกอบการส่งออกนั้นรักษามาตรฐานเอาไว้เพื่อที่จะให้คู่ค้าปลายทางรวมไปถึงผู้บริโภคนั้นเกิดความมั่นใจนะคะว่าผลไม้ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีผลไม้ในพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมข่าวกันต่อค่ะ
You're so tasty. Give me some, give me some. Come and save me. Give me some, give me some. Drive me crazy. Crazy, crazy, crazy. Make me lazy. Give me some, give me some. Ain't nothing I can do except to say I love you. You're so tasty. Give me some, give me some. Come and baste me. Give me some, give me some. I cook you gravy. Gravy, gravy, gravy. Like Marcia Brady. Give me some. Ain't nothing I can do except to say I love you. Tasty! Except to say I love you. Ain't nothing I can do.
Every day's a new day. Let's run, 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 run. Every day's a new day to have fun, fun, fun. Where you wanna go? Mm, I take you there, my love. Mm, where you wanna go? Mm, I take you there, my Every day's a new day. Let's run, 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 run. Every day's a new day. To have fun, fun, fun. Where you wanna go? Mm, I take you there, my love. Mm, where you wanna go? Mm, I take you there, my love. Mm.
กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อในช่วงที่สองของ My News นะคะ คุณผู้ชมเกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะ กรณีนี้เกิดขึ้นกับชายวัย หกสิบสี่ ปีแล้วนะคะ ขับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง หรือว่าซาเล้งค่ะ ลงเนินมาด้วยความเร็วนะคะ ไปเสียหลักพุ่งชนกับรถรับตู้รับ รถตู้รับส่งนักเรียนค่ะ กรณีนี้ถึงขั้นเสียชีวิตเลยทีเดียว เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะคะ ร้อยตำรวจเอกรักชาตินวลเจริญ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรท่าใหม่ ได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง เสียหลักพุ่งชนรถตู้รับส่งนักเรียนบริเวณบ้านพลอยแหวน พื้นที่หมู่ที่สี่ ตำบลพลอยแหวน อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะคะ หลังรับแจ้งร้อยเวรเจ้าของคดีพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี เดินทางไปตรวจสอบอย่างที่เกิดเหตุค่ะ ทราบชื่อผู้เสียชีวิตก็คือนายกรวิทย์แซ่โง่อายุ หกสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบแปด หมู่ที่ ห้า ตำบลบางกระจะ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี สภาพศพนั้นอยู่ใต้ท้องรถตู้รับส่งนักเรียนสีเทา หมายเลขทะเบียนนหนูขอไข่ สี่สองสี่แปด จันทบุรี ที่จอดอยู่ริมทางฝั่งด้านซ้าย สภาพมุมไฟตาด้านขวาหน้านะคะ มีร่องรอยถูกชนจนเสียหาย โดยมีนางอโนไทยชินะภัทรพงศ์นะคะ อายุ ห้าสิบสี่ ปี ซึ่งก็เป็นคนขับยืนรอให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างสีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่ดอเด็ก สองเก้าหกห้า จันทบุรี จอดนิ่งอยู่กลางถนน สภาพหน้ารถนั้นพังเสียหายเช่นเดียวกัน เบื้องต้นจากการตรวจสอบพลิกศพนะคะพบบริเวณที่ศีรษะนั้นมีบาดแผลฉกรรจ์จากการตรวจสอบนะคะเบื้องต้นนางอโนไทยผู้ที่ขับรถตู้รับส่งนักเรียนได้เล่าให้ฟังว่าตนเองได้ขับรถคันนี้นะคะเพื่อที่จะไปส่งนักเรียนกรณีในส่วนของการส่งกลับบ้านเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุค่ะซึ่งเป็นทางขึ้นเนินแล้วก็เป็นทางโค้งจู่ๆก็มีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของผู้ตายนะคะขับขี่ลงเนินมาด้วยความเร็วเสียหลักพุ่งชนในเลนของตนเองซึ่งตนเองก็พยายามเบรกแล้วนะคะแล้วก็หักหลบแต่ว่าไม่พ้นทำให้รถจักรยานยนต์พ่วงข้างของผู้ตายนั้นนะคะชนเข้าอย่างจังทำให้ผู้ตายเสียชีวิตทีนี้เบื้องต้นค่ะก็คาดว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นนายกรวิทย์นะคะผู้เสียชีวิตน่าจะขับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาด้วยความเร็วประกอบกับเส้นทางดังกล่าวเป็นทางโค้งและนงเนินทำให้เสียหลักไปพุ่งชนกับรถรับส่งนักเรียนที่ขี่มาด้านหน้าส่วนสาเหตุที่แท้จริงนั้นนะคะเดี๋ยวคงต้องรอให้ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะทำการตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งขณะที่ในส่วนของร้อยเวรเจ้าของคดีค่ะได้บันทึกภาพที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานเพื่อที่จะนำมาประมวลกับพยานหลักฐานสรุปสำนวนคดีต่อไป
เขาแหกโค้งมาแล้วเขารถเขาพลิกตะแคงคว่ำอะค่ะตะแคงคว่ำเสร็จแล้วไหลมาค่ะทีนี้เบรกไม่ทันค่ะ เพราะเราจะไปทางนี้ คือชนปึ้งแล้วไปได้หน่อยนึงก็
ตอนนั้นมอไซค์ขี่มาเร็วไหมครับ
เร็วค่ะแล้วก็เห็นแล้วก็แบบตะแคงเห็นตะแคงมาตั้งแต่ตรงโน้นแล้วอะจ้ะ
อืม เราก็
เราก็เบรกแล้วแต่มันเบรกทีเดียวไม่ได้รถมันก็เลย
ทั้งโยกทั้งเบรกก็ไม่ไม่ทันละ
ค่ะ
อืมพี่ไปไหนมาครับเนี่ย
จะไปรับนักเรียนค่ะ
อืม
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ยังคงเกิดฝนตกได้ต่อเนื่องนะคะเพราะว่าในพื้นที่ภาคตะวันออกเองอาจจะเกิดฝนฟ้าคะนองได้ถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ติดตามได้ในพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกได้เคลื่อนผ่านภาคเหนือ เข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้ว ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่ง กับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่า เกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยโดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็จะมีอากาศหนาวเย็นลง อุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลง ทำให้ภาคใต้นั้นมีฝนบางแห่งในระยะนี้ ขณะที่ภาคตะวันออกค่ะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร วันนี้หมดเวลาของ My News แล้วนะคะดิฉันและทีมข่าวต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
การป้องกันโควิด สิบเก้า ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกระบุว่าอาการโควิด สิบเก้า ที่สังเกตได้ง่ายๆด้วยตนเองคือมีไข้ เจ็บคอ ไอแห้งๆ น้ำมูกไหล หายใจเหนื่อยหอบ บางรายอาจมีภาวะแทรกซ้อนเช่นปอดอักเสบ แม้ว่าอาการทั่วไปจะดูเหมือนเป็นเพียงไข้ธรรมดา แต่ที่ทำให้ผู้คนกลัวกันทั่วโลก เป็นเพราะเชื้อไวรัสนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่มียาปฏิชีวนะตัวไหนที่สามารถรักษาให้หายได้โดยตรง การรักษาเป็นไปแบบประคับประคองตามอาการเท่านั้น นอกจากนี้อันตรายที่ทำให้เสี่ยงถึงชีวิตจะเกิดขึ้นเมื่อระบบภูมิต้านทานของโรคไม่แข็งแรง หรือเชื้อไวรัสเข้าไปทำลายการทำงานของปอดได้ ดังนั้นหากมีอาการมีไข้ เจ็บคอ ไอแห้งๆ น้ำมูกไหล หายใจเหนื่อยหอบ ควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียด และเมื่อแพทย์ซักถามต้องตอบตามความเป็นจริง ไม่ปิดบังหรือบิดเบือนข้อมูลใดๆ เพราะจะเป็นประโยชน์ต่อการวินิจฉัยโรคอย่างถูกต้องมากที่สุด หรือหากเพิ่งเดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรกักตัวเองอยู่แต่ในบ้าน ไม่ออกไปข้างนอกเป็นเวลา สิบสี่ วัน เพื่อให้ผ่านช่วงเชื้อฟักตัว และให้แน่ใจจริงๆว่าไม่ติดเชื้อใดๆ ส่วนด้านการป้องกันโควิด สิบเก้า ควรปฏิบัติดังนี้ หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการไอ จาม น้ำมูกไหล เหนื่อยหอบ หรือเจ็บคอ หลีกเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ ระมัดระวังการสัมผัสพื้นที่ที่ไม่สะอาด และอาจมีเชื้อโรคเกาะอยู่ รวมถึงสิ่งที่มีคนจับบ่อยครั้ง เช่น ที่จับบน บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที Airport Link ที่เปิดปิดประตูรถ กลอนประตูต่างๆ ก๊อกน้ำ ราวบันไดเป็นต้น ให้ล้างมือสม่ำเสมอด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล อย่างน้อย ยี่สิบ วินาที ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ งดจับตา จมูก ปากขณะที่ยังไม่ได้ล้างมือ รับประทานอาหารสุกสะอาด ใช้ช้อนกลางส่วนตัว ไม่ทานอาหารที่ทำจากสัตว์หายาก ปฏิบัติตามการเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ จบสารคดีสั้น รู้ทันโควิด สิบเก้า กับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี
ลดเร็วเท่ากับลดตายความดีที่คุณทำได้ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉินสภานิติบัญญัติแห่งชาติ